บ้านตากอากาศใกล้ทะเล ใกล้แหล่งประมงพื้นบ้านและตลาดอาหารทะเลสดๆ พร้อมกับเชฟที่จะมารังสรรค์เมนูอาหารไทยฟิวชั่น เชื่อมโยงสองวัฒนธรรมไทยอิตาเลียน บ้านที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริง พบกันเร็วๆนี้นะคะ
ไม่ว่าเธอจะผ่านเรื่องราวร้ายดีโปรดรู้ว่าฉันรออยู่ตรงนี้ ที่รักแค่เรียกฉันว่าที่รัก ฉันจะมาเป็นที่พักใจให้เธอ จะเป็นเตียงนอนโซฟาให้เธอได้เอนกายคอยปลอบใจในวันหมด